Primary Care คืออะไร Primary Care หรือระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิ คือการให้บริการสาธารณสุขด่านแรก ที่เน้นความสนิทแนบแน่นกับชุมชน นำความรู้และบริการสุขภาพที่มีคุณภาพไปสู่ประชาชน คล้ายกับหมอประจำตัวที่รู้จักคุ้นเคยเหมือนญาติสนิท และเข้าถึงได้โดยง่าย Primary Care ดูแลอย่างไร หน่วยบริการปฐมภูมิ จะมีแพทย์ที่มีความรู้รอบด้านปฏิบัติงานประจำ ร่วมกับทีมสหวิชาชีพ ให้บริการทั้งในหน่วยบริการที่อยู่ในชุมชน และออกให้บริการประชาชนตามบ้าน โดยจะดูแลสุขภาพทั้งในขณะที่แข็งแรงดีและขณะเจ็บป่วย ให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพที่เฉพาะตัวเป็นรายบุคคล รายครอบครัว และคำแนะนำสุขภาพทั่วไปสำหรับชุมชน เพื่อส่งเสริมให้สามารถดูแลสุขภาพของตนเองได้ ร่วมกับการดูแลสนับสนุนจากทีมบุคลากรวิชาชีพ Primary Care ดูแลแค่ไหน แพทย์และทีมสหวิชาชีพในหน่วยบริการปฐมภูมิ จะมุ่งเน้นการดูแลสุขภาพของคนแต่ละคน ครอบครัวแต่ละครอบครัว นอกเหนือไปจากการรักษาโรค โดยจะดูแลต่อเนื่องทั้งยามปกติและยามเจ็บป่วย ทั้งรักษาเยียวยา สร้างเสริมสุขภาพ คัดกรองโรค บำบัดฟื้นฟู และทำนุบำรุงให้สุขภาพดี Primary Care ดูแลโดยใคร ทีมหมอครอบครัวและคลินิกหมอครอบครัว คือทีมหมอประจำตัวผู้ป่วย ครอบครัวและชุมชน ที่ประกอบด้วยแพทย์ผู้มีความรู้หลายด้านเป็นเสาหลัก ร่วมกับทันตแพทย์ พยาบาลวิชาชีพ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข หรือบุคลากรทางการแพทย์ และเภสัชกร ซึ่งเป็นการให้บริการทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย โดยไม่จำกัดสภาพความเจ็บป่วย ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุ ให้บริการสุขภาพแบบครบวงจร ดูแลอย่างต่อเนื่องสำหรับแต่ละคน ให้มีสุขภาพดี ชีวิตเป็นสุข เน้นการบริการที่เข้าถึงง่าย ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก ผ่านโทรศัพท์หรือไลน์เพื่อนัดหมาย หรือให้คำปรึกษาสุขภาพเป็นรายบุคคล นอกจากนี้ทีม Primary Care ยังต้องทำงานร่วมกับชุมชน เพื่อสนับสนุนเสริมพลังให้ชุมชนมีการจัดการสุขภาพได้ด้วยตัวเอง เพื่อให้เกิดเมืองหรือชุมชนสุขภาพดี Primary Care ดูแลด้วยหัวใจ ใกล้ชิดต่อเนื่อง